ตัวตนที่มีพลังพอที่สามารถจัดการกับราชาปีศาจได้ ตัวตนที่ถือครองพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นขั้วตรงข้ามกับพลังงานปีศาจ ตัวตนที่กวัดแกว่งดาบศักดิ์สิทธิ์ในการต่อสู้ในสนามรบ ตัวตนซึ่งเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติ ในการต่อกรกับเผ่าพันธุ์ปีศาจ ศูนย์รวมแห่งความศรัทธาและแรงใจของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ตัวละครตัวนั้นก็คือ ผู้ที่มีพลังพอที่สามารถจัดการกับราชาปีศาจได้ ผู้กล้าเอมิเลีย
จงปรากฏ พลังแห่งข้า เพื่อทำลายล้างปีศาจ
ใช้เวทศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ฉันคือผู้กล้า ต่อให้โลกเปลี่ยนไป แต่ความจริงข้อนี้ก็ไม่มีวันเปลี่ยน
แม่เยี่ยมมากแซ่บเวอร์ เยี่ยมจริงๆ
หนวกหูนะ พอคนพวกนั้นเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ตานายแล้วล่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Hataraku Maou-sama หรือว่าจอมมารพาร์ทไทม์ครับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของข้อมูลตัวละครอีกแล้ว ที่ผมจะได้นำเสนอข้อมูลของตัวละครนะครับว่ามีความสามารถอะไร มีข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำคลิปในส่วนของปีศาจไปสองตัวละครแล้ว ก็คือตัวของมาโอ ซาดาโอะหรือว่าจอมมารซาตานแล้วก็ตัวอัลเซียลเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามากับขั้วตรงข้ามกันบ้างดีกว่านะครับก็คือขั้วของด้านศักดิ์สิทธิ์ขั้วของด้านที่เป็นมนุษย์ครับตัวละครที่ผมจะมาทำข้อมูลในวันนี้เนี่ยก็คือตัวของผู้กล้าเอมิเลียครับผมหรือว่ายูสะ เอมิ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของผู้กล้าเอมิเลียกันเลย ก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะได้กลายเป็นผู้กล้าที่สามารถขับไล่จอมมารซาตานได้ก่อนที่เธอจะมาอยู่ญี่ปุ่นในฐานะของพนักงานคอลเซ็นเตอร์เบื้องหลังของตัวละครตัวนี้ตัวเอมิเลียจัสตินาเธอนั้นเกิดจากพ่อที่เป็นชาวนาธรรมดาที่มีชื่อว่านอสจัสตินา และแม่ที่เป็นทูตสวรรค์ที่มีชื่อว่าไลลาในตอนที่เอมิเลียได้เกิดขึ้นมาแม่ของเธอที่เป็นทูตสวรรค์นั้นได้ทำผิดข้อห้ามของสวงสวรรค์ตรงที่ว่าแม่ของเอมิเลียนั้นได้ละเมิดข้อห้ามโดยการให้กำเนิดลูกกับมนุษย์ ดังนั้นแม่ของเอมิเลียจึงหลบหนีไปตั้งแต่ที่เธอเนี่ยยังเป็นเด็กและปล่อยให้เอมิเลียอยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของพ่อโดยทั้งสองก็อาศัยอยู่ภายในฟาร์มของพวกเขาในทวีปทางทิศตะวันตกของเอนเตอิสลา จนต่อมาในช่วงที่จอมมารซาตานกำลังเริ่มชิดเอนเตอิสลาเด็กน้อยเอมิเลียก็อาศัยอยู่กับพ่ออย่างสงบสุขแม้ว่าจะมีความกลัวว่าสักวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกโจมตีโดยกองทัพปีศาจแต่พวกเขาก็มีความมั่นใจว่าหมู่บ้านของพวกเขาเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองจากศาสนจักรจึงทำให้เด็กน้อยเอมิเลียค่อนข้างสบายใจเมื่อใช้ชีวิตอยู่ภายในฟาร์ม แต่แล้วความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นาน ชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเนื่องจากในบ่ายวันหนึ่งมีตัวแทนของทางโบสถ์ของเอนเตอิสลามาถึงบ้านของเธอเลยโดยทางโบสถ์มาเพื่อที่จะรับเอมิเลียไปฝึกฝนให้เอมิเลียเนี่ยได้กลายเป็นผู้กล้าที่จะกลายเป็นผู้กล้าที่สามารถปลดปล่อยโลกจากตัวของจอมมารซาตานได้ ในตอนแรกเด็กน้อยเอมิเลียยังคงลังเลใจและไม่แน่ใจเกี่ยวกับชะตากรรมของเธอแต่นักพจน์ที่เป็นตัวแทนของทางโบสถ์ก็อธิบายถึงความรับผิดชอบของเธอในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นลูกสาวของทูตสวรรค์พ่อของเอมิเลียก็ยืนยันสิ่งที่นักพจน์ได้พูดโดยพ่อนั้นได้อธิบายถึงตัวตนของเอมิเลียว่าคืออะไร และได้อธิบายถึงธรรมชาติที่แท้จริงของแม่ของเอมิเลียด้วย และความต้องการอีกอย่างหนึ่งของพ่อก็คือต้องการให้เอมิเลียอยู่ภายใต้การดูแลของศาสนาจักร ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อชีวิตของเอมิเลียก็ได้ตัวเอมิเลียจึงได้เดินทางไปกับทางโบสถ์ในการฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นผู้กล้า ในช่วงแรกที่เธอเริ่มฝึกฝนนั้น ตัวเอมิเลียนั้นไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจ แต่หลังจากที่เธอได้รับข่าวการตายของพ่อของเธอ เมื่อกองทัพปีศาจนั้นได้บุกทำลายไร่นา และได้กวาดล้างชาวบ้านทั้งหมดไป ในไม่กี่วันหลังจากที่เอมิเลียได้ออกมาจากหมู่บ้านทำให้ตัวเอมิเลียได้รับแรงกระตุ้นจำนวนมาก ทั้งความโกรธ ความเกลียดชัง ทั้งความต้องการที่จะล้างแค้น ทำให้ตัวเอมิเลียมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนในการเป็นผู้กล้า ที่เธอมีความหวังว่าในสักวันหนึ่ง เธอจะเป็นตัวแทนในการจัดการกับเผ่าพันธุ์ปีศาจให้หมดไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพ่อของเอมิเลียนั้นยังไม่ถูกฆ่า พ่อของเอมิเลียถูกทูตสวรรค์ไลลาที่เป็นแม่ของเอมิเลียได้พาตัวไปและซ่อนอย่างปลอดภัยบนโลกมนุษย์ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยตัวของเอมิเลียก็ยังไม่รู้ถึงชะตากรรมที่แท้จริงของพ่อของเธอหรอก ดังนั้นเธอก็เลยมีความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมในการต่อกรกับเผ่าพันธุ์ปีศาจ เมื่อตัวของเอมิเลียนั้นเติบโตขึ้นมา และมีความพร้อมที่มากพอ ตัวเอมิเลียต่อสู้ร่วมกับอัศวิน และเหล่านักพรตที่มาจากโบสถ์ ในเวลาต่อมาเอมิเลียสามารถเอาชนะลูซิเฟอร์ที่อยู่ทางทวีปทางทิศตะวันตกได้ และสามารถปลดปล่อยทวีปบ้านเกิดของเธอได้จากการถูกกดขี่จากเผ่าพันธุ์ปีศาจ และในการต่อสู้ครั้งต่อมา ตัวเอมิเลียได้จัดการอันดัมเรตทางตอนเหนือ และจัดการกับมาลาโกดาทางทิศใต้ และบังคับให้อัลเซียที่อยู่ทางทิศตะวันออกให้ล่าถอยไปยังทวีปตรงกลาง ตัวเอมิเลียและพรรคพวกของเธอนั้น สามารถไล่ต้อนเผ่าพันธุ์ปีศาจได้มากที่สุดเลย ด้วยความช่วยเหลือของอัมเบรดา อัลเบิร์ต และมหาปุโรหิตออบา ทำให้ตัวเอมิเลียสามารถเดินทางไปยังทวีปทางตรงกลาง และได้บุกโจมตีฐานที่มั่นของราชาปีศาจ ในการต่อสู้กันณปราสาทจอมมาร ตัวของผู้กล้าเอมิเลียได้ต่อสู้กับจอมมารซาตานผู้โหดเหี้ยม ในการต่อสู้นั้นมีความดุเดือดไปอย่างมาก ต่างฝ่ายต่างแลกกันโจมตี และแต่ละฝ่ายต่างได้รับความเสียหายจำนวนมาก โดยในการปะทะกันครั้งสุดท้าย ตัวเอมิเลียสามารถตัดเขาข้างหนึ่งของจอมมารซาตานออกได้ ทำให้ในเวลานั้นตัวของจอมมารซาตานได้พบกับความพ่ายแพ้ ตัวจอมมารซาตานจึงวางแผนที่จะหลบหนี โดยเขาก็ประกาศทิ้งไว้ที่เอนเตอิสลาว่า เขาเนี่ยจะกลับมาในสักวันหนึ่ง และจะพิชิตเอนเตอิสลาอีกครั้งหนึ่งให้จงได้ แต่ตอนที่จอมมารซาตานและแอลเซียลได้หนีเข้าไปในประตู portal ตัวเอมิเลียได้ไล่ตามเข้าไปด้วยเพื่อที่จะจบการต่อสู้ทั้งหมด เมื่อไปถึงอีกด้านหนึ่งของประตู ตัวของผู้กล้าเอมิเลียได้พบว่าตัวเองนั้นอยู่คนเดียวบนโลก เนื่องจากสหายของเธอนั้นไม่สามารถไล่ตามได้ทันเวลา เมื่ออยู่บนโลกมนุษย์นั้น ตัวเอมิเลียพบว่าตัวของเธอนั้นสูญเสียพลังงานส่วนใหญ่ของเธอไป ทั้งพลังเวทและพลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอนั้นลดลงไปเป็นอย่างมาก ตัวของผู้กล้าเอมิเลียจึงตัดสินใจปลอมแปลงตัวเองโดยใช้นามแฝงที่มีชื่อว่ายูสะเอมิ และเธอก็ลงทะเบียนว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ในวัย ยี่สิบ ปี ด้วยความหวังและความปรารถนาที่จะตามหาราชาปีศาจและจัดการราชาปีศาจให้จงได้ ตัวเอมิเลียจึงทำงานที่ call center เพื่อประทังค่าครองชีพของเธอ และได้ย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆในกรุงโตเกียว ซึ่งในเวลานั้นเธอยังคงตามหาตัวจอมมารซาตานต่อไป นี่คือพื้นหลังของผู้กล้าเอมิเลีย ก่อนที่เธอจะได้มายังโลกมนุษย์ และได้ทำงานในฐานะของพนักงาน call center บทบาทหลังจากนี้ของเอมิเลียเนี่ยก็ที่ตรงตามอนิเมะเลยนะครับ ที่หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการพบพันกับจอมมารซาตาน มีทั้งการที่จะฆ่าแกงกัน ความเห็นไม่ตรงกัน การโต้เถียงกัน มีทั้งตอนที่เอมิเลียสำแดงพลังที่แท้จริงของเธอในฐานะของผู้กล้า ในการจัดการกับเหตุการณ์ต่างๆ มีทั้งการใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ในการต่อสู้ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปติดตามเรื่องราวของผู้กล้าเอมิเลีย หรือตัวของยูซาเอมินะครับได้ทางช่องทางต่างๆเลย ทั้งในเวอร์ชันของอนิเมะซีซั่นที่หนึ่งแล้วก็ซีซั่นที่สอง มีทั้งในเวอร์ชันของมังงะก็มีเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับก็คือในเวอร์ชันของ light novel ด้วย ข้อมูลตัวละครของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อดั้งเดิมก็คือตัวของเอมิเลียจัสซินาและมีอีกชื่อหนึ่งก็คือตัวของยูสะเอมิ ตัวของเธอนั้นเป็นลูกผสมระหว่างมนุษย์กับนางฟ้า โดยเธอนั้นเป็นตัวละครเพศหญิงราศีพิจิก วันเกิดของเธอเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันยี่สิบห้า อายุของเอมิเลียเนี่ยก็คือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี แต่ว่าในการปลอมแปลงในตอนที่อยู่โลกมนุษย์นั้น เธอได้ปลอมอายุว่าเธอเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปี ตัวละครตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักตัวเนี่ยก็คือ ห้าสิบสาม กิโลกรัม โดยสังกัดของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งโบสถ์ของเอนเตอิสลา มีศูนย์บริการลูกค้าของโดโกเดโม และในภายหลังเนี่ยก็มีสังกัดตัวของแมคโดนัลล์ด้วย โดยอาชีพหรือว่าหน้าที่ของเธอนั้นก็มีทั้งอัศวิน มีตัวของผู้กล้า มีทั้งพนักงานคอลเซ็นเตอร์ มีทั้งพนักงานแมคโดนัลล์ และในภายหลังเนี่ยเธอทำหน้าที่เป็น Demon General หรือว่าทหารของจอมมารซาตานเลยทีเดียว ในส่วนของพ่อของเธอเนี่ยมีชื่อว่าตัวของนอตจัสซินา ตัวแม่เป็นทูตสวรรค์ที่มีชื่อว่าไลลา แล้วก็จะมีลูกสาวบุญธรรมที่มีชื่อว่าอัลลัสลามุส โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้ก็คือคุณฮิคาสะโยโกะครับ รูปร่างของเอมิเลียนั้น ตัวของเธอนั้นจะมีผมสีบานเย็นยาวถึงต้นขา โดยจะมีปลายผมสองข้างที่ห้อยอยู่ด้านหน้า และเธอเนี่ยก็จะมีผมเส้นหนึ่งที่งอกอยู่บนหัวศีรษะของเธอ ในร่างมนุษย์นั้นเธอจะมีดวงตาสีเหลืองอมเขียว ในส่วนของชุดเนี่ยเธอก็สวมชุดต่างๆนานามากมายเลยนะครับในโลกมนุษย์ แต่ชุดที่เราเห็นบ่อยมากที่สุดก็คือชุดที่เธอใส่ไปทำงาน โดยจะเป็นเครื่องแต่งกายแบบมาตรฐาน ที่ประกอบไปด้วยเสื้อเชิ้ตคอปกแขนยาวสีขาว และจะมีเสื้อกั๊กสีเทา แล้วก็จะมีการผูกโบสีม่วงที่อยู่ใต้ขอบเสื้ออีกด้วย แล้วก็จะมีรองเท้าส้นสูง แล้วก็กระโปรงลายสก๊อตสีเข้ม ที่ชุดในรูปแบบนี้จะเผยให้เห็นถึงความยาวของขา แต่หลังจากที่เอมิเลียได้ย้ายมาทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์ ตัวของเธอนั้นจะสวมเครื่องแบบมาตรฐานของเด็กผู้หญิง ที่เป็นเสื้อยืดสีแดงแขนสั้น ที่ปกจะติดกระดุม และมีแถบสีเหลืองพาดกลางระหว่างลำตัว พร้อมกับมีโลโก้ของบริษัทที่หน้าอกด้านขวา ตัวเธอนั้นจะสวมกระโปรงสีดำ และหมวกของแมคโดนัลล์สีแดง ในขณะที่เธอทำงานที่ร้านแมคโดนัลล์ ตัวเอมิเลียนั้นจะมักผมเป็นหางม้า แต่รูปร่างในฐานะของผู้กล้าที่อยู่ในเอนเตอิสลา ตัวเอมิเลียจัสซินา ตัวเธอจะสวมชุดเกราะสีเงินที่ตกแต่งด้วยขอบสีทอง ที่จะปิดทั่วทั้งร่างกาย ทั้งไหล่ ด้านหลัง ใต้คอ มีทั้งแขน เข่า และขาท่อนล่าง ในส่วนของรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าเหล็กที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับชุดเกราะของเธอเลย ขณะที่เอมิเลียใช้พลังของผู้กล้า ผมของเธอนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีเงินสว่าง และดวงตาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้ม ในตอนที่เอมิเลียนั้นใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของผู้กล้า ตัวเธอสามารถเรียกใช้ชุดเกราะและดาบของเธอได้ทันทีเลย และนอกจากนี้ยังสามารถทำการเปลี่ยนแปลงรูปร่างทั้งรูปร่างของผู้กล้า และสามารถเปลี่ยนกลับร่างมนุษย์ได้ทันที แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมได้พูดไปนั้น ในการเปลี่ยนแปลงร่างหรือว่าในการเรียกใช้อาวุธ สิ่งเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับจำนวนพลังเวทที่ตัวเอมิเลียนั้นมีอยู่ บุคลิกนิสัยของตัวละครตัวนี้ โดยรวมแล้วเอมิเลียเป็นผู้กล้าที่มีความมุ่งมั่น และเด็ดเดี่ยว ตัวเธอมีจิตใจที่บริสุทธิ์และความกล้าหาญที่ไร้ขอบเขต และเธอยังมีความภักดีที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถึงแม้เธอจะเป็นผู้กล้าที่มีความโดดเดี่ยว แต่เธอนั้นเป็นคนที่โกรธเร็วมาก และก็หงุดหงิดได้อย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนของตัวละครตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความฉลาดและความรับผิดชอบที่มีจำนวนมาก อย่างเช่นในตอนที่เธอเนี่ยติดตามจอมมารซาตานมายังโลกมนุษย์ และคอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด มันเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบของเธอได้อย่างชัดเจน และความฉลาดของเธอนั้นเราสามารถสังเกตได้ ทั้งในการที่เธอปลอมแปลงตัวตน การประเมินสภาพแวดล้อมต่างๆ การเข้าไปทำงานในโลกมนุษย์ และการปรับตัวให้เข้ากับโลกได้อย่างรวดเร็ว มันก็เป็นการแสดงถึงความฉลาดของเธอได้อย่างชัดเจนเลย และนอกจากนี้ตัวของเอมิเลียยังแสดงบุคลิกที่ใจดีและห่วงใยผู้อื่นอยู่อย่างเสมอ ตัวเอมิเลียจะให้ความสำคัญกับความสุขและความปลอดภัยของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเธอมากที่สุด และเธอเต็มใจได้ช่วยเหลือพวกพ้องเสมอในตอนที่พวกเขาเนี่ยมีปัญหา และเนื่องจากที่ว่าเธอเนี่ยมีความปรารถนาที่จะสร้างโลกที่ทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ตัวเอมิเลียจึงเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และมักจะแก้ไขปัญหาของความขัดแย้ง และจะรังเกียจการกระทำของคนที่มีความชั่วร้าย และบุคลิกอีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือ เธอเนี่ยแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับเกี่ยวกับขนาดหน้าอกของเธออย่างชัดเจน และเธอยังแสดงความอิจฉานะครับเกี่ยวกับหน้าอกของคนอื่นอีกด้วย นี่ก็คือบุคลิกนิสัยของผู้กล้าเอมิเลียหรือว่ายูสะ เอมิครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของพลังและความสามารถของผู้กล้าเอมิเลีย ในตอนที่เธอเนี่ยอยู่ที่เอนเตอิสลาเป็นที่ทราบกันดีว่าผู้กล้าเอมิเลียนั้นมีพลังเป็นอย่างมาก ที่เธอสามารถจัดการกับปีศาจและสามารถขับไล่ปีศาจได้ด้วยตัวเอง และถึงแม้จะต่อสู้กับปีศาจระดับสูงหรือว่าปีศาจระดับผู้นำ เธอเนี่ยก็สามารถต่อสู้ได้อย่างทัดเทียม และถึงแม้จะอยู่ในโลกมนุษย์ที่มีพลังเวทจำนวนจำกัด แต่เธอก็ยังสามารถเลือกใช้เกราะศักดิ์สิทธิ์และดาบศักดิ์สิทธิ์ของเธอได้ โดยพลังและความสามารถต่างๆของเธอเนี่ยก็จะมีดังนี้ พลังที่หนึ่ง Celestial Force หรือว่าพลังแห่งสวรรค์ ตัวเอมิเลียมีความสามารถหลายอย่าง ที่เธอสามารถใช้ความสามารถต่างๆได้ โดยการใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็จะเป็นพลังเกี่ยวกับสวรรค์ที่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งนางฟ้า และก็มีความเกี่ยวข้องกับทางโบสถ์ของเอนเตอิสลา ในส่วนของพลังศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังแห่งสวรรค์เนี่ยก็จะมีความสามารถต่างๆ ดังนี้ ความสามารถที่หนึ่ง Barrier Creation หรือว่าการสร้างสิ่งกีดขวาง โดยเป็นเวทมนต์ง่ายๆที่จะปกป้องเป้าหมายจากอันตราย นอกจากนี้ barrier นี้ยังสามารถสกัดกั้นพลังเวท และดูดซับการโจมตีทางกายภาพได้อีกด้วย ความสามารถที่สอง Memory Manipulation การจัดการความทรงจำ ตัวเอมิเลียนั้นสามารถจัดการกับความทรงจำของผู้อื่นได้ โดยการเพียงแค่สัมผัสหน้าผากของเป้าหมาย ตัวเธอนั้นสามารถทำได้ทั้งการลบความทรงจำและการปรับเปลี่ยนความทรงจำ ความสามารถที่สาม Sleep Magic เวทมนต์ในการหลับ ตัวเอมิเลียสามารถบังคับให้เป้าหมายเข้าสู่สภาวะหลับไหลได้ โดยการเพียงแค่สัมผัสหน้าผากของเป้าหมายเท่านั้นเอง ความสามารถที่สี่ Energy Projectile หรือว่ากระสุนพลังงาน ตัวเอมิเลียนั้นสามารถสร้างกระสุนพลังงานจากมือของเธอได้ในการโต้ตอบการโจมตี แล้วก็สามารถในการโจมตีได้อีกด้วย ซึ่งสังเกตความสามารถนี้ของเธอได้ในตอนที่เธอเนี่ยต่อสู้กับลูซิเฟอร์และอัลบา ความสามารถที่ห้า Flight Fly การบิน ถึงแม้ตัวเอมิเลียนั้นจะไม่มีปีก แต่เธอนั้นก็สามารถบินได้โดยการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอ Gate Creation หรือการสร้างประตูเคลื่อนย้าย ตัวเอมิเลียนั้นสามารถเปิดประตูระหว่างโลกได้โดยใช้พลังงานเวทมนต์ของเธอ ในการที่เปิด gate เนี่ยก็ใช้พลังงานที่มากพอสมควรเลย แต่ในการเข้าสู่ gate นั้นต่างหากที่ใช้พลังงานมากกว่า ตรงที่ว่าต้องใช้พลังงานจำนวนมาก ในการนำทางภายในกระแสเวทมนต์นะครับที่อยู่ภายใน gate ต่อไปก็จะเป็นพลังที่สองก็คือ Physical Ability ความสามารถทางกายภาพ ในร่างมนุษย์ของเอมิเลียนั้นมีความบอบบางไปอย่างมากเลย ซึ่งไม่สามารถเทียบเคียงได้กับเธอเนี่ยที่อยู่เอนเตอิสลาได้เลย ในร่างมนุษย์ของเธอเนี่ยมีความบอบบางขนาดที่ว่าแค่ล้มแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้หัวเข่าถลอกหรือแม้กระทั่งกระดูกหักได้เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าหากเมื่อไรเนี่ยที่เอมิเลียอยู่ในร่างของผู้กล้าเธอเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและสามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ในเวลาไม่นานและนอกจากนี้ยังมีพลังการโจมตีและปฏิกิริยาตอบสนองที่สูงมากๆและนอกจากนี้ในส่วนของร่างกายก็มีความแข็งแกร่งที่ได้รับมาจากการต่อสู้และการฝึกฝนจำนวนมาก ต่อไปเนี่ยจะเป็นพลังที่มาพร้อมกับอาวุธก็คือ Secret Sword Butter Harp โดยดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้นะครับทำมาจากโลหะแห่งสวรรค์โดยดาบเล่มนี้จะใช้ได้แค่ลูกหลานของมนุษย์กับทูตสวรรค์เท่านั้น นอกจากที่ดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้จะถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะแห่งสวรรค์แล้ว มันยังมีการหลอมรวมเข้ากับชิ้นส่วนจากต้นไม้แห่งชีวิตในตำนาน แล้วก็ยังมีการหลอมรวมเข้ากับวัตถุอื่นๆแล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆอีกด้วยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับมัน ก่อนหน้านี้ผู้ที่ครอบครองดาบศักดิ์สิทธิ์ Butter Harp เนี่ยก็คือทางศาสนจักร แต่ว่าต่อมาเนี่ยก็ได้มอบให้กับผู้กล้าเอมิเลีย เพื่อให้เธอเนี่ยนำดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับไปต่อสู้กับปีศาจในการต่อสู้กับจอมมารซาตาน และนอกจากนี้ตัวของเอมิเลียยังมีชุดเกราะเวทมนต์ที่มีชื่อว่า Coat of Dispeller อีกด้วยครับ โดยความสามารถที่มาพร้อมกับดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะมีดังนี้ ความสามารถที่หนึ่ง Master Swordsmanship หรือว่าความสามารถในการใช้ดาบระดับปรมาจารย์ ตัวเอมิเลียได้รับการฝึกฝนการใช้ดาบตั้งแต่ที่เธอเนี่ยยังเป็นเด็ก ทำให้ทักษะดาบของเธอนั้นมีความทรงพลังไปอย่างมาก ทั้งในการโจมตี การป้องกัน การสะท้อนการโจมตี ทั้งสามารถปัดกระสุนเวทมนต์ สะท้อนการระเบิด และเธอเนี่ยยังสามารถฟันนะครับได้ด้วยความเร็วที่สูงมากๆได้ ความสามารถที่สอง Heavenly Flame Sword หรือว่าการฟาดฟันจากเพลิงแห่งสวรรค์ ตัวเอมิเลียนั้นสามารถปลดปล่อยดาบเพลิงออกมาได้ โดยใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสื่อกลาง ดาบเพลิงนี้เนี่ยจะมีพลังทำลายล้างมหาศาลมากๆ ที่สามารถจัดการได้นะครับแม้กระทั่งปีศาจระดับสูง ความสามารถที่สาม Heavenly Ice Dance ตัวเอมิเลียนั้นสามารถสร้างบรรยากาศเยือกเย็นขึ้นมาได้ ที่สามารถแช่แข็งเวทมนต์และสามารถปิดกั้นเอฟเฟกต์ของเวทมนต์ได้ นี่ก็จะเป็นพลังและความสามารถต่างๆนะครับของผู้กล้าเอมิเลียครับ ในส่วนของความสัมพันธ์ของเอมิเลียกับตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยครับ ตัวละครที่หนึ่งก็คือจอมมารซาตานหรือว่ามาโอ ซาดาโอะ ในตอนที่อยู่เอนเตอิสลา พวกเขาเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเลยนะครับ กองทัพปีศาจของจอมมารซาตานเนี่ยได้ทำลายหมู่บ้านของเอมิเลียทำให้ตอนแรกเนี่ยเธอมีความแค้นไปอย่างมากเลยนะครับต่อตัวของจอมมารซาตาน และในตอนที่พวกเขาเนี่ยอยู่ภายในโลกมนุษย์ ถึงแม้จะไม่มีการต่อสู้ที่เกิดขึ้นมา แต่เอมิเลียเนี่ยก็ยังคอยเฝ้าดู แล้วคอยจับตาดูตัวของจอมมารซาตานเรื่อยๆเลย และเมื่อนิสัยของจอมมารที่มีความเปลี่ยนไป ตัวของจอมมารซาตานเนี่ยเริ่มมีความเมตตา ความห่วงใย แล้วความใจดีที่เพิ่มขึ้นมา และต่อมาเนี่ยก็ยังช่วยเหลือเธออีกด้วยนะครับด้วยบุคลิกที่มีความเปลี่ยนไปของจอมมารซาตานทำให้ตัวเอมิเลียเนี่ยเริ่มโศกเศร้านะครับกับการสูญเสียไปของครอบครัวของเธอ และการสูญเสียไปของบ้านเกิด ตัวของจอมมารซาตานเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ซึ่งทำให้ตัวเอมิเลียเนี่ยสับสนไปอย่างมาก เนื่องจากจอมมารซาตานที่เธอมองว่าเป็นคนน่ารังเกียจ เป็นคนที่สร้างความหายนะ การนองเลือด แต่สิ่งที่เธอได้พบในวันนี้เนี่ยมันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน หลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มีความเป็นปรปักษ์ต่อกันน้อยลง จนในที่สุดแล้วทั้งคู่เนี่ยก็มีการสงบศึกกันตั้งแต่นั้นมา จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเด็กน้อยที่มีอาลัสลามูสโผล่ขึ้นมา โดยครอบครัวของอลัสลามุสเนี่ยก็คือตัวของคนเป็นพ่อเนี่ยก็คือจอมมารซาตานในส่วนของคนเป็นแม่เนี่ยก็คือตัวของผู้กล้าเอมิเลียตั้งแต่ที่อลัสลามุสเนี่ยเริ่มมีบทบาทนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็นครอบครัวทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นและทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มตกอยู่ในบทบาทของความเป็นพ่อและแม่นะครับผมเมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็หลังจากที่เอมิเลียเนี่ยรู้ว่าพ่อของเธอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ตัวของผู้กล้าเอมิเลียเนี่ยสูญเสียความขมขื่นนะครับที่มีต่อราชาปีศาจไปอย่างมากอารมณ์ของเธอเนี่ยเริ่มมีความขัดแย้งกันมากขึ้นเนื่องจากความปรารถนาที่จะล้างแค้นเป็นสิ่งเดียวที่ผลักดันให้เธอเนี่ยก้าวไปข้างหน้าทำให้ตัวของเธอเริ่มตั้งคำถามกับบทบาทของเธอในฐานะของผู้กล้า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เพิ่มขึ้นมาทั้งเหตุการณ์ที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันทั้งเหตุการณ์ที่ตัวจอมมารซาตานเนี่ยเริ่มเข้ามาช่วยเหลือทำให้ตัวเอมิเลียเนี่ยได้มองตัวตนที่แท้จริงของจอมมารซาตานว่าเขาเนี่ยมีบุคลิกที่ใจดีแล้วก็ห่วงใยคนอื่น ทำให้พฤติกรรมของเอมิเลียต่อมาโอเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากตัวเอมิเลียเนี่ยเริ่มแสดงความอ่อนโยนออกมาและแสดงด้านที่น่ารักออกมาทำให้ตัวมาโอเนี่ยเริ่มสับสนนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยตอบสนองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาแสดงให้เห็นนะครับว่าเธอเนี่ยเข้าใจตัวมาโอมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น แม้ว่าความรู้สึกของมาโอกับเอมี่เนี่ยจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็สังเกตได้ว่าพวกเขาเนี่ยเก็บงำความรู้สึกที่โรแมนติกต่อกันไว้ แต่ก็มีโมเมนต์บางอย่างที่เราสามารถสังเกตได้ใน light novel ทั้งโมเมนต์ที่โรแมนติกความดึงดูดของกันและกันอย่างเช่นในการที่พบกันครั้งแรกในญี่ปุ่นเนี่ยแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันรอยยิ้มที่สดใสของเอมิเลียเนี่ยทำให้ความรู้สึกมืดมนภายในใจของมาโอเนี่ยจางหายไปแล้วก็มีบางครั้งเนี่ยที่เอมี่ตกใจเมื่อรู้ว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของจอมมารซาตานเนี่ยทำไมรอยยิ้มของเขาเนี่ยถึงมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่ารัก แล้วก็อย่างเช่นในตอนที่จอมมารซาตานเนี่ยบอกว่าเขาจะเอาเอมี่เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของเขาให้ได้ในตอนนั้นเอมี่เนี่ยก็มีสีหน้าที่แดงก่ำแล้วก็มีความน่ารักไปอย่างมากที่เราเนี่ยสามารถสังเกตโมเมนต์เหล่านี้ได้และนอกจากนี้ทั้งคู่เนี่ยยังมีโมเมนต์ต่างๆนานาที่มากมายเลยทั้งโมเมนต์ของความเป็นคู่รักโมเมนต์ของความเป็นพ่อและแม่นะครับของน้องอลาสลามูส ทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับมีคนเชียร์ค่อนข้างที่เยอะโคตรๆเลยทีเดียวซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัวของผมด้วยครับ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สองก็คือตัวอัลเซียหรือว่าอาชิยะชิโร่ในตอนที่อยู่เอนเตอิสลานั้นตัวเอมิเลียต่อสู้กับแม่ทัพปีศาจอัลเซียเป็นเวลานานจนเกือบที่เอาชนะเขาได้แต่ว่าก็ถูกขัดขวางโดยตัวของจอมมารซาตาน แต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยมายังโลกมนุษย์ตัวของเอมิเลียกับอัลเซียเนี่ยก็ยังมีมารยาทต่อกันถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ชอบขี้หน้าของกันและกันก็ตามแต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์นะครับที่ตัวอาชิยะหรือว่าอัลเซียเนี่ยถูกกาเบรียลนะครับลักพาตัวแล้วก็นำกลับไปยังที่แอนเตอิสลาในช่วงนั้นนะครับความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยก็มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นตัวอัลเซียแล้วก็เอมิเลียเนี่ยมีทั้งการวางแผนที่จะหลบหนีร่วมกันมีทั้งการต่อสู้กันในการถ่วงเวลามีทั้งการละเล่นกันนะครับในการใส่อุบายต่างๆในตอนที่พวกเขาเนี่ยต่อสู้กันในการถ่วงเวลาเนี่ยต่อสู้แบบเล่นๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็มีการพูดคุยกันอย่างสุภาพแล้วก็มีการยิ้มแย้มให้กันอีกด้วยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยประเด็นของความขัดแย้งเนี่ยก็มีน้อยลงแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยอาจจะดีขึ้นนะครับตามกาลเวลา ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สามก็คือซูซูกิริกะริกะเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเอมิเลียที่อยู่บนโลกมนุษย์ทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตัวของริกาเนี่ยก็ไม่สอดรู้สอดเห็นนะครับเกี่ยวกับอดีตของเอมิเลียและนอกจากนี้ตัวของริกาเนี่ยยังเป็นคนชักนำเอมิเลียอีกด้วยทั้งในการให้คำปรึกษาการแนะนำ แล้วก็คอยสนับสนุนตัวของเอมิเลียเป็นอย่างดี ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สี่ก็คือตัวของซาซากิชิโฮะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ดีนักเนื่องจากการพบกันในครั้งแรกตัวเอมิเลียเนี่ยเตือนชิโฮนะครับเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของมาโอ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทำให้ชิโฮเข้าใจผิดว่าตัวเอมิเลียเนี่ยมีความสัมพันธ์กับมาโออาจจะเป็นในส่วนของแฟนเก่าก็ได้แต่หลังจากที่ชิโฮเนี่ยรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเอมิเลียชิโฮเนี่ยก็เลยกลายเป็นมิตรคนสนิทของเอมิเลียที่อยู่บนโลก ถึงแม้เอมิเลียกับชิโฮเนี่ยจะมีความสนิทสนมกันแต่ในบางครั้งเนี่ยเอมิก็รู้สึกอิจฉาขนาดหน้าอกของชิโฮเหมือนกันนะครับว่ามันใหญ่ซะเหลือเกิน แล้วก็ใน light novel เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับก็มีการเริ่มสั่นคลอนเล็กน้อย ก็ว่าตัวของชิโฮเนี่ยเริ่มอิจฉาเอมิเลียกับมาโอนะครับที่มีความใกล้ชิดกันมาก ทำให้ความสัมพันธ์หลังจากนั้นนะครับระหว่างตัวของเอมิเลียกับชิโฮเนี่ยก็จะมีการสั่นๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีการห่างกันนิดนึง ความสัมพันธ์ที่ห้านะครับก็คือตัวของกาเบรียลตัวเอมิเลียเนี่ยแสดงท่าทีเป็นศัตรูปากร้ายแล้วก็ใจร้อนนะครับใส่กาเบรียลส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากที่ว่าตัวของกาเบรียลเนี่ยพยายามจับตัวอลันลามอสนะครับที่เป็นลูกสาวของเธอทำให้ตัวเอมิเลียเนี่ยถือว่ากาเบรียลเนี่ยเป็นศัตรูของเธออย่างแท้จริง ผู้ที่ทำให้ลูกสาวของเธอโกรธแล้วก็ทำร้ายลูกสาวของเธอเนี่ยตัวเอมิเลียเนี่ยก็เลยถือว่ากาเบรียลเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาตของเธอเลยและเธอเนี่ยก็ไม่แสดงความเมตตาอย่างใดเลยนะครับต่อตัวของกาเบรียล ความสัมพันธ์กับตัวละครสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวของอาราลามุส อาราลามุสเนี่ยเป็นลูกสาวที่มีความน่ารักนะครับของตัวเอมิเลียถึงแม้ในตอนแรกนะครับตัวเอมิเลียเนี่ยจะไม่ค่อยที่จะแสดงความรักต่ออาราลามุสมากนัก อาจจะมีความตะกิดตะขวงใจนิดนึงแต่ว่าความสัมพันธ์แม่ลูกคู่นี้เนี่ยก็มีความดีมากๆเลยทั้งโมเมนต์ที่มีความน่ารักการเปรียบเสมือนกับแม่ลูกที่แท้จริงของกันและกัน น้องอาราลามุสเนี่ยก็อยู่เคียงข้างตัวเอมิเลียตลอดเวลา ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับผู้กล้าเอมิเลียหรือว่าตัวของยูสะเอมิ เรื่องที่หนึ่งก็คือชื่อคำว่าเอมิเนี่ยมันจะมีความหมายก็คือประโยชน์แล้วก็สวย เรื่องที่สองก็คือชื่อดั้งเดิมของเธอเนี่ยที่มีชื่อว่าเอมิเลียในภาษาลาตินเนี่ยมันจะแปลว่าการแข่งขันการเอาเป็นแบบอย่างแล้วก็ความแข็งแกร่งครับ เรื่องที่สามนามสกุลของเอมิที่มีชื่อว่ายูซาเนี่ยมันจะแปลได้ว่าเป็นการเล่นการช่วยเหลือครับ เรื่องที่สี่นามสกุลดั้งเดิมของเอมิเลียที่มีชื่อว่าจัสซินาในภาษาลาตินเนี่ยจะแปลได้ว่าความยุติธรรมครับ เรื่องที่ห้านามสกุลของเอมิที่มีชื่อว่ายูซาเนี่ยมันจะออกเสียงคล้ายกับคำว่ายูชาซึ่งยูชาในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแปลว่าผู้กล้าครับ เรื่องที่หกก็คืออาหารโปรดของเอมิเลียเนี่ยก็คือแกงครับ เรื่องที่เจ็ดขนาดรองเท้าของเอมิเลียเนี่ยก็คือยี่สิบสามเซนติเมตร เรื่องที่แปดเอมิเลียชอบตัวละครประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นจากรายการโปรดของเธอก็คือ Ranking General ซึ่งเป็นการล้อเลียนรายการของ Rampage General ซึ่งออกอากาศระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าในประเทศญี่ปุ่นครับ ส่วนเสริมเรื่องที่เก้าถึงแม้ว่าเอมิเลียเนี่ยจะต่อสู้กับปีศาจได้เป็นตัวตนที่สามารถต่อกรกับจอมมารซาตานได้แต่ตัวของเอมิเลียเนี่ยก็ยังสามารถมีความกลัวได้ ก็คือเธอเนี่ยกลัวผีครับจะสังเกตได้เนี่ยว่าเธอกลัวบ้านผีสิงนะครับที่อยู่ในสวนสนุก นี่ก็คือส่วนเสริมแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้กล้าเอมิเลียครับ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีมากมายอะไรก่อนครั้งที่จะพอดีพอดีเลยนะครับไม่ได้มีมากไปแล้วก็ไม่ได้มีน้อยเกินไป ข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย ต้องว่าตัวละครหญิงหลักภายในเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเชียร์เอมิเลียมากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งถามว่าเชียร์ขนาดไหนล่ะหรอ ซึ่งผมเชียร์ขนาดที่ว่า ในตอนที่ผู้เขียนนะครับออกจุดจบของเรื่องนี้มา หรือว่าออกเล่มสุดท้ายของอนิเมะเรื่องนี้มานะครับ ผมแทบจะสาปส่งผู้เขียนเลยทีเดียว เอาจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ผมนะครับที่รู้สึกแบบเดียวกัน คนหลายๆคนเลยนะครับหรือว่าแทบทั้งทั่วโลกเลย อาจจะรู้สึกแบบเดียวกับผมก็ได้ส่วนว่าจุดจบของ light novel เรื่องนี้หรือว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่แล้วก็มันไม่ค่อยมีความ make sense สักเท่าไหร่ ทั้งเรื่องของบทที่มีการปูมา ความสัมพันธ์ที่มีความเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บทแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่ง แต่ว่าพอถึงจุดจบของเรื่องหรือว่าตอนท้ายของเรื่องเนี่ยสิ่งที่คิดมาตั้งแต่ต้น สิ่งที่ปูมาตั้งแต่ต้น สิ่งที่ส่งมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเหมือนว่าโดนหักไปเลย เหมือนแบบหักครึ่งไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่า ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ fail มากเลยนะครับกับการอ่าน light novel เรื่องนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดหวังมาเหมือนกันครับเกี่ยวกับตอนจบของเรื่องเรื่องนี้ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับตัวของผู้กล้าเอมิเลียเนี่ยก็เป็นตัวละครนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเชียร์มันเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีความหน้าอกเล็ก หรือว่าเป็นสัดส่วนที่กระทัดรัด แต่ว่าเธอเนี่ยก็มีสีสันค่อนข้างเยอะเลย ทั้งความน่ารัก ความขี้อาย ความปากไม่ตรงกับใจ ทั้งความขี้โมโหง่าย ความฉุนเฉียวง่าย แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยก็มีมุมมองของความน่ารัก ความเป็นแม่อย่างเงี้ย ความเป็นภรรยาที่ดีอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์พอสมควรเลย แล้วก็มีคนเชียร์ค่อนข้างที่เยอะมากพอสมควรเลยครับ ก็สำหรับทุกๆคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ หรือว่า มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ light novel หรือว่าตอนจบของเรื่องเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นแต่ละคนเนี่ยไว้ภายใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้ว ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรประเด็นเรื่องไหนซีรีส์เรื่องอะไรตัวละครจากอนิเมะเรื่องอะไร ก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ